โดยเอาผู้ดีเขาซื้อเครื่องมาไว้ให้ เบิ่งเช็คมึงดูหาครบอยู่บ่ เช็คมึงดู อ่าเช็คเบิ่งก่อน อ่าบ่ตูนก็ลืมซื้อเอ็มร้อยมาให้ทั้งง่ายเราซับพี่น้องเอ้ย
อาจารย์ลาซื้อให้
โดยอาจารย์เล่ามาบ่มื้อนี่ เออใครอยู่ซะ อืมตัวนี้เฮาเอาไว้ใส่ห้องครัวนี่ ตัวหูกระต่ายนี่ อืมเช็คเบิ่งดูเฮาว่าเฮาว่าจัดแจงมาให้ครบเลยนะ ตัวนี้นี่ก่อนล็อกห้องน้ำกับห้องครัว ตรงกลางเลย อ่า ครบบ่ เออใครโยกคำครบ พอดีเอาซื้อมาไว้ให้ที่เดียวเลยนะยัน อ่าเดี๋ยวมันสิเสียเวลา หวานมากเลยมันพร้อมใช้เลย อยู่ฝั่งนี้ก็แล้วแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี่พุ่นนี่เนาะ ลำทุ่มอยู่ โอ้เย็นเนาะ
ประตูนสู้ชีวิตแหง
ฮะ
ตีนยังเจ็บ
จักสิเฮ็ดจังได๋เสียสิแหละยันเพิ่นท่า ล่ะเอ้ย นี่ยังเหลือทั้งนี้ยังบ่ทันได้ปั่นเนาะ อ่ะโอเคบาดนี้มาละมา หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าอันฟองน้ำพี่น้อง เดี๋ยวว่าตูนเบิ่งจัดแจงมันก่อน มี เอ่อ หูกระต่ายน้ำเน่เอาไว้ ล็อกของครัว แล้วก็ก่อนล็อก จัดแจงมาไว้ให้ อันนี้กับบานพับ หน้าต่าง ก่อนล็อก ก่อนล็อก แล้วก็อันจับ เห็นปะ ตูนซื้อมาเผื่อไว้เลย ทั้ง หน่อยและใหญ่ ตัวนี้สิเป็น บานพับตัวห้องครัวและห้องน้ำ นี่พี่น้องเอ้ยก็ โอ้ยเต็มเต็มเลยบานยังคือจะมาไปสอดทั้งนี้ อ๋ออันนี้เพิ่น เอาครบไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะตัวบานพับตัวนี้เป็นหน้าต่างประตูปองเยี่ยม ก็คือทั้งเบิดทั้งมวลประตูจัดแจงมาไว้ให้ตัวนี้ก็สั่งมาไว้เลยพี่น้องอ่าในระหว่างรอ บานประตูมาประตูก็ได้ซื้อมาไว้ก่อน บานประตูมาแล้วแม่นพร้อมใส่เลยเห็นนะเนาะ อ่าแพงจะได้พี่น้องเอ้ยจนพี่ก็เบิดทั้งเบิดทั้งมวลนี่ก็ เบิดไปอยู่สี่แสน โอ้โห ว่ะ บ่อยากเชื่อ พร้อมกับฟองน้ำน้ำเน เอาเดี๋ยวทางประตูสิ เอาเข้าไปให้ทั้งไอ้สร้างมันก่อน แล้วแล้วประจักษ์เนี่ยเนาะ ม้อยสิมิงอยู่พี่น้องเอ้ย เอาก่อนอื่น กราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องสำบายดีเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประธานป้อง Channel คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่มเติมมามื้อนี้ก็ป้าโต จังแม่นฮ้อนแม่นเอ้ามื้อนี้ก็ได้บรรยากาศ เนาะ อ่าเดี๋ยวก็ มืดเดี๋ยวก็แดดโอ้ยเอาล่ะเอาขนมมานะ
โดยบ่ตูนถามเนี่ย
เจ้า
เนี่ยตอนนั้น ใจเด้อ
โดย
เป็นหยังบ่ตูนคือมักใส่แว่น
ฮะ อากาศมันนี่แล้วเบิ่งดีกว่ามันแดดมันฮ้อน มัน
บ่ได้อากาศหน้าตอนตอนแรกก็ยังใส่โอ้
ช่วงแรงๆกันบ่ เบิ่งตามสภาพอากาศนั่นแหละ มันแดดมันจ้าแหละมันเจ็บตาพี่น้องเลย ช่างเพิ่นกินข้าวแล้วนะ
โดยมันกันกินเยอะกว่านี้กิน
กินแล้วบ่
กำลังแกงหน่อไม้
โอ้ไผไปหานะ
แกงหน่อไม้น้ำกันเด้อ
ไผไปหา
แม่ไปหาไปเอาน้อง
เอออันอันนี้ไม่นะนี่ไม่นั่นแหละโอเค
โดย
เจ้าไปหาบ่
บ่แม่ไปหา
แม่ไปหา
ข้อยเอาน้อง
อืมได้หลายบ่
พูด
กินบ่ได้แล้ว มีแต่อดก่อนละช่วงนี้ ฮึบ พาโตจังแม่นอากาศเนาะ ช้างอบเมาแท้นี่ ใช้โว้คือได้หลายแท้
นี่บ่แม่น
ฮะ
พุ่นพุ่นอยู่มอพุ่นแล้วนั่นน่ะ
เอ้า อันนี้โมแม่นบ่นี่
ตรง นี่นอปลาเฮา
บ่ของป้าเจ้าบ่
โดย
เออโอ้ยหน่อไม้พี่น้อง นี่ เออ อันนี้อันโตนไผ่ไหม้มันขึ้นไหม้อันบ่เอ้ย
เออโดย
โอ้ คักกะลีนี่นี่ หากแกงจังนี้ได้แซ่บนะ
โดย
เนาะ คักจะได้นี่นะ ไล่จำนี่บ่ไปหาแต่เช้านะ
บ่อน
เฮาไปหาเมื่อกี้นี่
ฮะ หาเมื่อกี้นี่
นี่เออ
โอ้
คุณเอาแคมทาง
อ๋อแบบว่าหน่อใหญ่ๆบ่มีบ่
มีหมดมันออก อันนี้ ออกใบมันแล้ว
มันออกใบเบิดแหละ อันนี้เป็นเป็นหน่อไม้ หุ่น เนื้อแนงเพิ่นขึ้นเนาะ ขึ้นใหม่ อืมแกงแซ่บจะได้นี่เนาะ
แซ่บเด้อ
แต่ของอีหลาใช้นี่ ลงหม้อแล้ว แกงเรียบร้อย
โดย
เอออ่าอ่าอ่า เออจึงได้คือสอบไว้ไว้อยู่บ้านนี่
สองครับ
<laughs> สบายดีได้เด้อ โดยโดยโดยเอาผู้ดีเขาซื้อเครื่องมาไว้ให้ เบิ่งเช็คมึงดูหาครบอยู่บ่ เช็คมึงดู อ่าเช็คเบิ่งก่อน อ่าบ่ตูนก็ลืมซื้อเอ็มร้อยมาให้ทั้งง่ายเราซักพี่น้องเอ้ย
อาจารย์ลาซื้อให้
โดยอาจารย์เล่ามาบ่มื้อนี่ เออใครอยู่ซะ อืมตัวนี้เฮาเอาไว้ใส่ห้องครัวนี่ ตัวหูกระต่ายนี่ อืมเช็คเบิ่งดูเฮาว่าเฮาว่าจัดแจงมาให้ครบเลยนะ อืมเบิ่งน้ำกันนี่แหละยันว่ามันบ่ครบแล้วก็ สิได้ไปเอามาให้ใหม่ อืม ก่อนล็อกหน้าต่าง หลังห้องครัวน่ะเฮาใส่บนบนเทิงอันบนล่าง บานหนึ่งมีสองตัว ตัวนี้นี่ก่อนล็อกห้องน้ำกับห้องครัว ตรงกลางเลย อ่า ครบบ่ เออใครโยกคำครบ พอดีเอาซื้อมาไว้ให้ที่เดียวเลยนะยัน อ่าเดี๋ยวมันสิเสียเวลาหวานมากเลยมันพร้อมใช้เลย ครบเนาะ โอเค
ตอนลงเนาะ
อ่า เออไว้เห็นก่อนได้ไว้เห็นก่อน แล้วเรียบร้อยเนาะ
ยัง
อ๋อยังข้างนั้นบ่
ยังดัน
อ๋อ อ่าแต่ทางในนี่โอเคเนาะ
ยังทางในนะ
อ๋อยังทางในบ่อ๋อยังช่วงนี้ อืม ยังข้างหนึงแต่ทางนอกแล้วแหละบ่อย โอ้เรียบร้อย เอามาเอาบ่ง่ายๆกัน เก็บช่วงนอกก่อนนะให้มันอากาศช่วงแดดมันทังเขาด้วยเนาะจะได้แห้งไวเนาะ เออ โอ้ครับ อันนี้เอามาไว้ อ่าเฮ็ดช่วง บ่ายว่าซั่นซะ ยังเหลืออยู่ผนังด้านเดียวข้างเดียว อยู่ฝั่งนี้ก็แล้วแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี่พุ่นนี่เนาะ ลำทุ่มอยู่ โอ้เย็นเนาะ เย็นได้เข้ามาเนี่ยพี่น้อง อากาศเพิ่น คำเย็นจังซี่เวลานั่งถ่ายมันก็บ่เพื่ออะไรแค่ย่อยแล้วนี่ <laughs> คักแล้วเนาะไอ้เนาะเออเข้าท่าเข้าท่า
คักและเย็นแล้วเพราะว่าเพิ่นแบบมันแบบเพิ่นก่อเย็น
แบบไรน่ะ
แบบเพิ่นก่อนะเย็น
อ่าเฮือนก้อนเนี่ยเย็น
โดย
อ่าแนวมันน่ะนี่สิได้อากาศมันคักเลยพี่น้อง ตรงนี้มองมอง ห้องน้ำนี่ก็กว้างเนาะถ้าว่ามองตั้งนั่งถ่ายก็แม่นอยู่หมองนี้ อ่าแถวนี้บริเวณนี่ก็เป็นหมองไว้ถังน้ำ อยู่มุมนี้ ซักผงซักผ้ามีตู้ซักผ้าเอาไว้แจนี่ก็โอเค ไล่ไปเลย
โอ้ยจักสิได้ปีใดเด
อ่า อ้่าไปใส่สิบ่ได้ ขายมันนั่นก็ได้แหละ
มันเฮายังบ่ทันได้ขายเทื่อ
ยังยังบ่ทันขายเทื่อ
โดยมันก็ลดราคาโลละพันหนึ่ง
เออเหลือมันก็ขึ้นนั่นแหละสร้างว่าได้เจ้าก็ได้ ใส่มาเบิ่งดูทางนี้ ปูนพ่อบ่ไอ้ พอเนาะโอเคครับพอ อ๋อพี่มาเบิ่งพี่ละพา ปลาลุงพุ่นมาเบิ่งพี่
ประตูนสู้ชีวิตแห่ง
คักอยู่ ฮะ
ตีนยังเจ็บ
จักสิเฮ็ดจังได๋ซะสิแหละยันเพิ่นท่า ล่ะเอ้ย นี่ยังเหลือทางนี้ยังบ่ทันได้ปั่นเนาะ อ่ะโอเคบาดนี้มาละมา โอเค
โดย
เอาสำบายดีป้าลุงก่อน
โดยสบายดีเด้อ
สำบายดีเนาะไม้กันสั่นกิสไตล์เพราะไม้กันสั่นพี่น้องเอ้ย หมุนไปกับบูไปน้ำกัน <laughs> มีแต่ว่าเราสาบตรงนี้แล้วล่ะก็ อ่าเสียวท่อเอายางลงนี่แล้วพี่น้อง
โอ้ยมุงนี้ฮ้อนเข้านี่เย็นนี่เลย
ลงนี้ เย็นบ่
โดย
แนวมันแหละ อ่ามันทันในอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นสิมาปั่นให้มันนั่นก่อน ให้เพิ่นแล้วข้างนี้แล้ว มุมนี้ ฮ่าตัวขมปากกระแทะกินยาหากะยาพี่น้อง คักแน่นี่ โห สีมืออันน้องดาวซ้ำแกงนั่นก็ได้เนาะ แกงแกงสูตรได้นะน้อง
เย็นนี่เลย
สูตรแถวนี้บ่ บ่แม่นสูตรดวงพะวางบ่ สูตรดวงพะวางมีหยังแน่เฮ้ย
สูตรบ้านนอกนี่แหละ
นะ สูตรสูตรดวงพะวางนั้นได้ใส่หยังแน่โอ้เป็นแต่แซ่บแท้ คุณดูตัวอยู่
สูตรหลวงพระบางใส่แต่เกลือเป็นนัว
บ่ เอาว่าเจอเพิ่นแกงใช่หยังแน่อยู่ทางพุ่นน่ะ
ใส่น้ำลายๆ
บ่มียานาง
อย่านางก็บ่ได้ใส่
เฮ็ดใส่อยู่
เฮ็ดน่ะเป็นเรื่องปกติเนาะ
แต่บ่แม่นบ่แม่นเฮ็ดแบบนี้
เฮ็ดแบบไดซะ
เฮ็ดอยู่ให้จักเขาเอิ้นแนวใด
เฮ็ดอยู่ให้
โดย
เฮ็ดกระตุ้นนะ
แม่น กะ
เฮ็ดหูหนูมันบ่
เฮ็ดหูหนูก็มีแต่แต่เฮ็ดสีขาวหั้นเด้มันป่งอยู่
เฮ็ดเฮ็ดอันนั้นนั่นเฮ็ด
กอไม้
เฮ็ดหยังก็เพิ่นเอิ้นบ่แม่นเฮ็ดปวกบ่แม่
บ่แม่น
เฮ็ดเฮ็ดหยังก็
เฮ็ดพวกแกน้อยมาจัก
บ่แม่นเฮ็ดเฮ็ดโตมัน
แบบไดซะ
ตัวมันป่งอยู
มันโป่งม่องอันนั้น
ตามขอนไม้เห็นบ่
แม่น
แม่น
อ๋อเฮ็ดบดบ่
บ่แม่นอันนั้นอันนั้นอันนั้น เฮ็ดเฮ็ดไร่
เฮ็ดใด
เฮ็ดไร่
อ๋อ
มันบ่แม่นมันโป่งมองอันนั้น
ในกอไม้ไผ่เห็นบ่
โดย
อ๋อเฮ็ดใด
นั่นเฮ็ดไร่
โอ้คักได้นั่นก็แซ่บคือกัน
เฮ็ดไร่เพิ่นเอิ้น
สุดแล้ว
โทรมอนไปนาง ของไปนาง
ใช้อันอันว่าอันบ่าวบุญคงไปทางใด
ส่วนตันโต
ไปเวียกเพิ่นอืมบ่ได้อยู่ซื่อๆเพิ่นก็ได้เนาะ
โดย
เออใครอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยก็แนม อ่า มันไปดอก
ดุมัน
อ่าดูมันมันยังพักยังพักกะแยงบ่
โดย
ป้าช่างคืองามแท้ ผักกะแยงปลูกบ่
โดย
นี่หาเอาของ
อืม
ของหลาน
หอมอยู่บ่
ยังสิบ่หอม
ฮะ อืมคักอยู่ได้นี่
หอมบ่
มันต้องแนวนี้แกงหน่อไม้หนึ่งผักกะแยง ถ้าว่ามีผักกะแยะใส่ก็แห้งหอม
แยะบ่มี
สองยะนาง
มีแต่ผักผักผักจี้
สามเพชรเข็มทองนี่
ผักซีจี้เนาะแม่ ผักจีแม่บ่ใส่บ่
ผักหยังนะ
สี่
ผักชี ผักชีก็ใส่บ่ซะ
บ่
เออนึกว่าไปใส่ผักชีนะปะโต
บ่เคย
เฮ้ย
เออ <laughs> เนาะมันสิกินแต่ลาบกับลาบส่งลาบซีนนั่นแหล้ว
ไปสิกินได้ คันแม่นผักบัวหัวหอม แซ่บ
แกงหน่อไม้เนี่ยบ่ใส่ก็ได้ดอกพวกนี่ อดแล้วบาดนี่กินบ่ได้แหละทั้งบ่ตูนก็ได้พี่น้องสิคลำนะ
แซ่บเด้ จังได๋จันลาสิมากินนำโอ้ย
เอ อโอ้ยเอาเดี๋ยวเฮ็ดได้
กินยั่วบ่ตูน
ของมักได้พี่น้องเอ้ยบ่ตูนมักแกงหน่อไม้แต่ว่ากินแล้วมันทรมานเจ้าของเดี๋ยวสิบ่กินบาดนี่ ฮู้แหละ
ว้ายแซ่บๆเลยเบิ่งผักขะแยงนี่
อืม
ว่าเอ่ยลาย
สุดแล้วอะไรมีผักขะยงขะแยงใส่แกงนี่
ใส่นี่แล้วก็ใส่อันนี้แล้วก็กินอ้ายอร่อยมาก
<laughs>
บ่ตูนบ่ได้กินเลย
เอ้ ยมาหาเว้ายั่วกันอยู่เนาะ อ่าจักอยู่ดอก ว่าเฮากินบ่ได้นั่นนะ
แซ่บเด
เบิ่งดูหากูจะข้าวเบื่อติดหม้อแล้วบ่จัก
้
บ่
แต่ว่าเบิ่งเพิ่นใช้มักใช้ข้าวเบื่อหลายนี่
เฮ็ดกระเบือน้อย
เฮ็ดขุน ขุนอูตัวอยู่มึงนี่
ข้อยเฮ็ดตก กระเบือเมื่อกี้
มันน่ะอ๋อมีหมักงงหมักอื้อนำ
มีเห็ดหูหนูนำว้ายสิแซ่บแล้วโอ้
เฮ็ดหูหนูนำอีก อ้าว เป็นนอเป็นนอเลย บ่หน่อไม้นี่แกงแซ่บได้พี่น้องไอ้แหนงมันน่ะ
ว้าว
อืม
แซ่บแห้ง
คักแนวนี้
ใส่เข้าไป
ใส่ลงไป เฮ็ดเข็มทองบาดนี่
หับห้องบ่ตูนอยากนำ
เอาหู นมมันผักกระแยงนะไว้ใส่น้ำหลัง
เต็มหม้อเลยเลยใกล้สิสุกก่อน
อ่าไว้สุกแล้วค่อยพึกลงแล้วโจมออกรถ
เลย
มันบ่แม่นแกงหน่อไม้อันนี้
แกงเห็ด
<laughs>
ยัง
แกงเห็ด เอามีแต่เห็ดนะเบิ่งนึกว่า
เขามักเห็ดเด้
ข้อยมักเฮ็ดได้ข้อยเลย
เออ
เน้นแต่เห็ดเลย
อืม
ปลาแดกเข้าไป
อ๋อ
ปลาแดกแซ่บเลยนี่
ปลาแหลกแซ่บ ไผเอาให้นะ
ปลาเตียง
บ่
เหลือแต่ปุกเดียวนี่บ่แม่ ปุกเงินหมดแล้วหมดแล้วบ่เหลือแล้ว
ปลาแดกนัว
โดย
คักแล้วซั่น อืม อันนี้เป็นแกงสูตรแถวนี้ว่าซั่น แกงหลวงพระบางนี่ใส่อยู่บ่ปลาแดก ใส่อยู่
ข้อยแม่แม่แกงลงพะบางข้อยข้อยงึดคือกัน
เออ เป็นอะไรล่ะ
ซ้ำเฮาต้มใส่แต่เกลือเป็นงัวแล้วก็ใส่ใส่ปลาแดกอันนั้น
มักพริก
โดยมักเผ็ด
แค่ไหน
แม่น
เอ
มักเผ็ดบางเทื่อก็บ่ได้ใส่
อ มักพริกก็บ่ได้ใส่ซ้ำบางเทื่อนั่นน่ะ
บางใส่ใส่
เพิ่น
ใส่สิบ่ใส่บ่ใส่ก็บ่แซ่บ
ว่าง่ายๆยกเว้นยานาง ยานางนี่บ่มีเนาะบ่ได้ใส่เนาะเอ่อซองมาน่ะแม่นหยังที่บ่ได้ใส่
ข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อนี่บ่ได้ใส่
ซ้ำกับต้มเลยนะเพิ่นเฮ็ด่
เอ อแกงหน่อไม้บ่ได้ใส่ข้าวเบื่อมันก็บ่คักแหละ นี่แหละถ้าว่าอยากให้ถึกสูตรถึกหลักเพิ่น
โอเค
สูตรไทยสูตรมัน
เนาะ <laughs> บ่ติบ่ติตัวนี้
ข้อยถูกใจที่สุดเด้ออาหารดวงพระบางเด้อ
คือ
แกงหอยแม่แกงนะเพิ่นเพิ่นใส่ผักอีเลิศแซ่บอีหลี
ฮะ แกงหอย
แม่น
ใส่ผักอีเลิศ
แม่น
บ่ได้หาแต่หลวงพระบางหรอกหลาย ทางเฮาก็ใส่คือกันแกงหอย
บ่เด้
อันนี้บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่
เอ้า
ข้อยก็งึดคือกันบ่หอมบ่แซ่บ
อ้อมหอยบ่ใส่ผักอีนางเลิศ
แม่
มันก็บ่แซ่บแหละ
เขาใส่มันหยังก็ ใบมะขามนี่ก็
ถ้าใส่ใบมะขามกับใส่นอนอ
ใส่เกลือเป็นนัวนั่นแหล้วอันนั้นบ่มีเลย
แล้วก็มะเผ็ด
ถ้าว่าอ้อมหอยนี่โยมันต้องมีแล้วบ่
หอมใส่ผักเลย
แม่นใส่ผักนางเลิศเพิ่นน่ะ
ผักนางเลิศ
เอิ้นสุภาพเด้
ด้วย
เนาะผักอีเลิศว่าซั่น เอออีเลิศเนี่ยมันฟังบ่งามได้ ผักนางเลิศ อ่า
ผักนางเลิศ
<laughs> อ่า เอิ้นสุภาพเนาะเอิ้นแบบผู้ดีเด้
โดย
อ่าพังมันก็สิม่วนหู อ่าผักนางเลิศอ่ามันก็เป็นตะกินซั่นตัว
นางเลิศ โดย
อ่าผักอีเลิศคือจังไดอยู่เนาะอีเลิศว่าซั่น
เลิศ
<laughs> มันก็บ่คักปานใดแหล้ววะเนาะ
โอ้อร่อยแน่นอน
เออเอาอร่อยก็อร่อยผู้ดีแหละแกงชูทั้งอันให้สร้างเพิ่นกินนี่
โดย
เนาะกินข้าวเที่ยงผู้ดี นี่หดน้ำมาน้ำแล้วเตรียมเทียน
สมอนพิษน้ำปลา
ปาดอีกแล้วบ่นี่
จักเจ้าเว้าหยังกัน คุณเถียงกันอยู่
อืมมักงอกคำนองพุ่นบ่
แม่ได้ยินอยู่บอกเพิ่นเถียงกันนะ
เออ
เราเฮ็ดมันค่อยๆอยู่พุ่น
อ่าอ่า
ต้องเทพื้นนี่เลย
ต้องได้ปรับปรุงใหม่ได้เนี่ยเนาะ
ครับแล้วมันบ่ได้แล้ว
อ่าบ่ได้
เฮ็ดตามระดับเขานั่นแหละมันบ่ได้ค่อย
อืม บ่คำว่านั่นกับเฮาเฮาบ่ให้มันเสมอก็ได้หรอกง่ายเอ้ย
นั่น
เพราะว่ามันอยู่ทางในอยู่มีแต่ว่าเทขึ้นให้มันสูงกว่าเก่าก็ได้
นั้น
อ่า
ค่อยเทไปพุ่นค่อยๆไปพุ่น
แลแล แม่นให้มันไหลลงไปพุ
นั่น
ให้มันไหลลงไปพุ
ตามระดับเขานั่นมันเป็นนี่
ตามลำดับนี่มันบ่ได้หรอก
นั่น มันสิแปลไม่แล้ว
แม่นเพราะว่าอยู่พุ่นมันสูงนะ
เขาอาบน้ำอะไรไปพุ่นอีก
โอ้มาเข้าเฮือนใหญ่นี่ก็ พอแห้งอีกแล้ว
แห้งแล้ว ต้องไปเทพื้นแล้ว
มีแต่ว่าเสริมทั้งนี้ขึ้นหน่อยนึง ให้มันค่อยลงพุ่น
แม่น
เวลาน้ำเสียน้ำหยังน้ำเวลาเขาอาบน้ำอาบในมันไหลออกลงพุ่นเลย
แม่นอยู่
มันจังสิ ได้ชั้นบ่ได้เด้นี่
เรือตั้งมันหันเทชูทางนี้
แม่น
มันคอยอยู่พุ่น
โอ้ยค่อยสิซีมนำ
แม่นได้ เฮ็ดใหม่บ่แหละ เพราะว่าเจ้าจับเอาระดับตัวเก่าเลยน่ะเนาะ
มาค่อยซีม ซีมค่อยซีม
<laughs> ทั้งดินทั้งนั้นมันผัดบ่ได้ ปรับเลยมันผัดสูงแน่บาด
เอาลงอยู่
คำดินทั้งนั้นต่ำนั่นว่าบ่ซัก
อ้ายแสบตา
โอ้ยาวมันแล้วบริษัทนำทางนี้แล้วบริหาร
นะ แม่น
มันจะกันตัวนี้ก่อน พอขึ้น
อืม
มาทางนี้
ได้ก็บ่ได้ก็แต่งต่างหากเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย
จะไปเอาเข้าอยู่เพื่อนคุณ
เอามีแต่ว่าล้างมือล้างหยังก็กินพักผ่อนกินข้าวก่อนนั่นแหละอ้ายเอ้ย
อืม
ลงก่อนก่อน
จางจางจางเกลื่อ
อาช่วงเที่ยงๆนี่บรรยากาศแกงหน่อไม้ยามเที่ยงนี่มันก็คักเท่านั้นแล้วเนาะ มีแต่ว่าไปแล้วล่ะมาเข้าบ้านเนาะ
นะบ่าว บ่ตูน
โดยล่ะ หาก็กินรส มันยังคือไว้คักแท้จะตกชับหัวนี่พอแห้งได้นี่ คือไว้สูงเลยแท้ กินรส
ครับห้าง อ๋อ
อืม
ครับ
อืมไปหาข้าวสู่ทั้ง ไอ้สร้างเพิ่นกินก่อน ช่วงเที่ยงๆอะนะ
เอาเข้ากัน
เออ
เอาเข้ากัน
โอเคมาละมาเออไปหาข้าวหาน้ำมา สู่เพิ่นกินจะได้มีเหือมีแห้ง อ่ะเดี๋ยวเบิ่งอีกสักครั้งหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ เย็นประมาณนี้ ใกล้ๆหม่องสาบหม่องโบกปูนนี่ เย็นสัก คักคักคักงาม ช่องระบายอากาศที่แรกว่าตูนว่าเสียวที่เนี่ยรถโอ้ยเบิ่งย่านควันมันออกบ่สะดวกสำนี่น่ะพอดีงามบ่ห่างแล้วก็บ่ที่พอดีเป๊ะเลยหม่องเพิ่นจู้ไฟเพิ่นสิจู้อยู่ไสเด้นี่เนาะ
บอกไม่
เพิ่นสิเอาหม่องนี้บ่
แม่
อ่ามุมนี้แถวนี้เนาะอยู่แถวนี้เนี่ยไว้ตู้กับเขาเนาะ
แม่
อ่าไว้ตู้กับเขาไว้หันไว้นี้เข้าท่าเลยนี่เหมาะเลยมองนี่มองหลังไฟหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำเห็ดอยู่เห็ดกินมองนี่ไว้ตู้กับคงกับข้าวอ่ะโอเคเราสันบาทนี่พี่น้องเนาะก็มีแต่ว่าตามนั่นเด้อไอ้เด้ออ่าอันว่าอันอันมักอันเขาถามในเรื่องถ้าสมมติว่าแล้วแล้วแล้วในชุดนี้แล้วอ่าเขาจะถามหลังคาเนี่ยว่าสิพอมีมีวิธีแก้อยู่บ่
นี่เอาทอดตะปูนี่ใส่ใส่ยางเอา
พอได้อยู่บ่
ได้
พอได้อยู่เนาะถ้าสมมติว่าเฮาถ้าว่าเจ้าว่าพอเฮ็ดได้แล้วเฮายังให้แก้ให้นี่เจ้าสิคิดค่าแฮงเท่าใด
แม่นบ่
แม่น
แต่มันแก่น่ะมันคือเขาเฮ็ดใหม่ยากเนี่ยถ้าเราเฮ็ดใหม่รวดๆเลยสบาย
อ่า
ตัวนี้มันใช้เวลาเลย
ตัวนี้มันเป็นตัวแก้ว่าซั่นซะเนาะ
แม่นตัวแก่คอยเฮ็ดคอยพยายามจักสีจีกกับปานนั้น
อืมๆมันเป็นตะปูเนาะ
แต่ แม่นเป็นตะปูมันเป็นนดแม่นนะ
โดย
มาสิเอานำสามล้าน
อยากได้น้ำสามล้าน
แม่
แก้หลังคานี่บ่
แม่แก่บางคาร
อ๋อสามล้าน
แต่มันมันยากเลยตัวนี้มันยาก
อืมอืมอืมพอเข้าใจอยู่พี่น้อง
อืม
เนาะอ่ะโอเคฉันมิตรว่าเอาให้มันแล้วชุดนี้ก่อนเนาะ
ก็จบแล้ว
อ่าแล้วชุดนี้แล้วก็เดี๋ยวเขาจงคอยล้มกันอีกทีนึง
ก็จบ
เนาะโอเคไอ้เอาพักผ่อนกินข้าวช้าเพิ่นโจมมาละบาดนี่
กินนำกันนะ
นะเรียบร้อยแล้วเขากินแล้วไอ้กินแล้วมึงเนี่ยเป็นแต่แซ่บซ้ำพี่น้องเอ้ย
ใจใจจะได้
เออจะลุยจะลุยทางนั้นจะทางนั้นกับมือมาแล้วน่ะอ่ามึงเนี่ยคุณดูตัวอยู่
เบอร์มาไปแฮม
อืมมือมาแฮม
เบอร์มาไปแฮม
อืม แต่แฮม
กินข้าวเด้อพี่น้อง
อืมอืม
อ่ะล่ะเรียนอะไรจะรอยล่ะ
เอือกลมนี่กินน้ำได้เนาะ
ผมตั้ง
เออเอากิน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 เลยไอ้กินเลยเชิญแซ่บเชิญแซ่บเอาบ่รบกวนแล้วบัดนี้ไปบัดนี้เฮาไปเวียกก่อนเด้อบัดนี้เด้ออยู่ดีมีแฮงสำบายดีเด้อ
มามาตูนมา
ใจละเด้อ
โดยป้าพี่น้องไอ้ทั้งบ่ต้นก็สิได้ลำลาและขอจบคลิปลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังแห่งใจและติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเนาะขอบคุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้บ่ต้นจบลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าเนาะสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อไป